สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนจ้าพบกับสถานียายหวีสวีเดนจ้า มื้อนี้ มาเฮ็ดยำจ้า ใส่ทูน่าใส่กุ้งแล้วก็ข้าวโพด หอยแมงภู่จ้าอยู่ในนี่ มีขนมจีน ยำมั่วๆเนาะจ้าฟ้าวๆ เมื่อกี้ไปเอากุ้งมา ได้กุ้งฟรีจากหมู่มาจ้าเลยตำน้ำจิ้มสิเอายำเลยจ้า ก็เลยเฮ็ดง่ายๆจ้า ตอนแรกว่าสิแกะกุ้งจิ้มกินซื่อๆบัดกุ้งตัวน้อยน้อยจ้า แต่ว่ากับของฟรีเนาะจ้าแซ่บคือเก่าตัวใหญ่ตัวน้อยว่าแต่ของฟรี <laughs> น้ำจิ้มซิมเรียบร้อยแล้วจ้า นี่เป็นตาแซ่บบ่ เดี๋ยวมากินนำกันนะจ้าเนาะ แซ่บๆจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะจ้าเด้อ มื้อนี้พบกับสถานียายหวีสวีเดนตามเช่นเคยจ้า มื้อนี้มีเมนูเพื่อสุขภาพอีกแล้วจ้าเพราะว่าอยู่ในนี้มี กุ้งสดๆจากทะเลจ้าเพิ่งไปเอามาใหม่ๆสดๆจ้า ได้ฟรีมาพร้อมเด้อจ้า มีหอยแมงภู่ แล้วก็ทูน่ากระป๋องจ้าใส่ข้าวโพดเข้าไปนำ กินนำกันเลยเนาะจ้าเนาะ น้ำจิ้มตำเองฟ้าวๆ เพิ่นเอิ้นไปเอากับไปเอาเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่เอิ้นอีก กินในถาดนี่ละจ้า นี่ อืม แซ่บอีหลีจ้า เอาเส้นสีดีกว่าเนาะ สองทุ่มแล้วจักอย่างหยังยายหวีแต่ละมื้อ กินค่ำ กุ้งแกะลงไปแล้วหรือจ้า อืม ทูน่ากระป๋อง ท่านใจ อืม แซ่บจ้า หวานข้าวโพดจ้วยจ้วย ฉลอง ปีใหม่ไทยจ้า คิดฮอดบ้านเนาะจ้าคิดฮอดบ้านหลายหลายอยากกินพันกับปุ่นปลาเผา ตำหลายหลายอยากกินพันกับปุ่นปลาเผา ตำหุ่งแซ่บๆมีหอยแครง อืม ถั่วลันเตา อืม บักนาวลูกใหญ่ใหญ่เลยจ้า หมูสั่งซื้อมาไปพ่อก็เลยขอเพิ่นมาสองลูก <laughs> ขอ ถั่วงอกจังอ่ะ ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ ได้กินไข่สามหน่วย ถั่วงอกกันน่ะ ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ ได้กินไข่สามหน่วย มีความสุขที่ได้กินจ้ะ <laughs> กินแซ่บๆ เนี่ย ทูน่า หอยแมงภู่ อืม กุ้ง เมนูเร่งด่วนเลยจ้ะ บ่ได้คิดไว้ได้กุ้งฟรี สดๆก็เลยคิดจะเอาหยังใส่ดีตอนแรกว่าสิ ใส่แต่กุ้ง กะทันหันพอดีมีอาหารกระป๋อง อยู่มีหอยแมงภู่มีข้าวโพด แล้วก็ทูน่าก็เลยเอามาผสมกันเลยได้เป็นเมนูนี่จ้ะ เมนูมั่วๆนะจ๊ะแต่ว่าก็แซ่บจ้ะ อืม กินเบิดเดียวเจ็ดนาทีเดียวจ้ะ คลิปนี้ยายหวีขอลาไปก่อนนะจ๊ะเด้อก่อนสิลาไปก่อนก็ขออวยพร ให้พ่อพี่มอพ่อแม่พี่น้องก่อนนะจ๊ะเนาะ สวัสดีปีใหม่จ้าสวัสดีปีใหม่สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ ปกปักคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยเด้อจ้าขอให้ร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อรวยความสุขรวยสุขภาพรวยเงินรวยทองจ้าขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ